วันนี้จะเทศเรื่องอาหาเรปฏิกูลสัญญาให้ฟัง จงตั้งใจฟังให้ดี อาหารเป็นสิ่งที่มนุษย์และสัตว์ทั่วไปทั้งหมดจะต้องกิน ถ้าไม่กินก็อยู่ไม่ได้ จะต้องตาย ฉะนั้น อาหารจึงเป็นปัจจัยเครื่องยังชีวิต ให้เป็นอยู่อย่างหนึ่ง ในปัจจัยสี่ คือผ้านุ่งห่มหนึ่ง อาหารหนึ่ง ที่อยู่อาศัยหนึ่ง ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บหนึ่ง ปัจจัยสี่แต่ละอย่างนั้น ท่านสอนให้พิจารณาโดยนัยเดียวกัน คือก่อนจะรับ เวลารับอยู่ และรับแล้ว แต่แยกกันออกไปโดยตามประเภทดังนี้ เช่น จีวร ก่อนจะรับมาบริโภคใช้สอย ให้พิจารณาโดยแยบคาย ด้วยอุบายอันชอบ แล้วแต่ว่าใครมีอุบายเห็นสมควรแก่จริตนิสัยของตน ขอให้พิจารณาเพื่อมิให้มัวเมาประมาทในกิเลส ให้เกิดสลดสังเวชเป็นพอ จีวรนี้สักแต่ว่าธาตุ หาใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ ไม่มีชีวิตจิตใจอะไร เป็นของว่างเปล่า เมื่อธาตุภายนอก คือจีวร เอามาห่อหุ้มธาตุภายในคือร่างกายอันนี้แล้ว ก็เป็นของปฏิกูล เก่า คร่ำคลา น่าเกลียด ต้องชำระซักฟอกอยู่เสมอ พิจารณาก่อนจะรับเรียกว่า ธาตุปัจเจเวก เมื่อรับอยู่ก็ให้พิจารณา เราบริโภคใช้สอยจีวรนี้ ก็เพื่อป้องกันความเย็น ความร้อน ความอ่อน ความแข็ง และสัตว์เลือกคลานต่างๆ มีริ้น เหลือบ ยุงเป็นต้น แล้วก็ปกปิดร่างกาย เพื่อป้องกันความอับอาย พิจารณาเมื่อกำลังรับอยู่ เรียกว่า ตังคณิตปัจเจเวก เมื่อรับแล้ว ขอให้พิจารณาอย่างเมื่อกำลังรับนั้น การพิจารณาภายหลัง เมื่อรับแล้ว เรียกว่า อดีตปัจเจเวก ปัจจัยเครื่องอาศัยทั้งสี่นี้ ต้องอาศัยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เมื่ออาศัยแล้วทำให้เกิดกิเลส คือยินดี พอใจ ชอบใจ รักใคร่ หรือไม่พอใจ ไม่ปรารถนา เกลียดแหนงหน่าย สิ่งที่ไม่พอใจก็เป็นกิเลส เป็นวิสัยของปุถุชน คนหนาด้วยกิเลส เหตุนั้นสาธุชนผู้ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ทั้งหลาย โดยเฉพาะพระภิกษุ ในพุทธศาสนาของพระพุทธองค์ เมื่อบวชมาเพื่อสละเพศฆราวาส ปรารถนาที่จะทำตนให้พ้นจากโลกิยวิสัย ที่เรียกว่า เนกขมมะ ฉะนั้นเมื่อมาบริโภคใช้สอยปัจจัยสี่ อันทายกเขานำมาถวายแก่พระศาสนา เราเป็นผู้รับแทน จงได้พิจารณาดังที่อธิบายมาแล้วนั้น จึงจะพ้นจากโทษอันเป็นหนี้ในวัตถุทานของเขา บริโภค ท่านอธิบายไว้มีสามอย่าง คือ เทยบริโภคหนึ่ง อินยบริโภคหนึ่ง สามีบริโภคหนึ่ง ภิกษุในพระศาสนานี้ บวชมาแล้ว เป็นอยู่ด้วยอาศัยเรื่องภายนอก อาศัยด้วยคนอื่น คือทายกทายิกา เห็นครองผ้าเหลืองๆ คิดว่าเป็นผู้มีศีลาจารวัตร เกิดศรัทธาเลื่อมใส มีใจยินดีทำบุญด้วย แต่พระบางองค์โลภมาก อยากได้ไม่พอ จึงพูดค่อนแคะกับผู้มีศรัทธา เพื่อหวังผลอยากได้ในสิ่งที่ตนต้องการ ดังพระองค์หนึ่ง พูดกับผู้เขียนว่า เขาไม่เคยไปกรุงเทพเลยในชีวิต ครั้งแรกที่เข้าไป คงจะเป็นแถบเมืองนนทบุรีนั่นเอง เห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่ง หิ้วทุเรียนผ่านไป กลิ่นทุเรียนเหม็นฉุย พระองค์นั้นก็ถามขึ้นว่า กลิ่นอะไรโยม โยมบอกว่า กลิ่นทุเรียนเจ้าค่ะ พระองค์นั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า ฉันไม่รู้จัก รสชาติของมันเป็นอย่างไร หวานหรือเปรี้ยว ลูกละเท่าไหร่ ที่จริงพระองค์นั้นเคยฉันและรู้จักรสชาติมันมาแล้ว ตลอดถึงราคาเมื่อก่อนสองบาท หรือสิบสลึงเท่านั้น โยมจึงบอกว่า ฉันได้รสชาติก็อร่อยดี ราคาก็ไม่เท่าไหร่ สองบาท หรือสิบสลึงเท่านั้นแหละ พระจึงบอกเรื่องของตัวว่า อาตมาอยู่บ้านนอก ไม่เคยเข้ามาในกรุง เห็นของแปลกๆก็อยากฉันดูบ้าง โยมบ้ายอคนนั้น ก็ฉีกทุเรียนถวายพระขี้โกหกหมดทั้งลูกเลย นี่แหละเรียกว่า กูหนา หลอกลวงโกหกเขากิน หรือเถยบริโภค ลักขโมยของเขากิน ด้วยการเห็นแก่ปากแก่ท้อง แล้วพูดโกหกหลอกลวงเขาด้วยอาการต่างๆนานา ให้เขาหลงเชื่อ ไม่พิจารณาให้สมแก่สมณะ โยมก็ศรัทธาเหลือควร เห็นเขายอเข้าก็ได้ใจใหญ่ เพื่อจะเพิ่มพูนกิเลสของพระ เมื่อพระท่านฉันของไม่ว่าหวาน หรือคาวสิ่งใดมากๆ ก็ตักมาเพิ่มเติมให้ ถ้าพระมีสติรู้ตัวละ อายหน่อยก็หยุดฉันทันที ถ้าพระหาอย่างอายไม่ได้ ก็จะฉันไปเรื่อย พูดเท่านี้ก็พอแล้ว อินะบริโภค เมื่อภิกษุได้ปัจจัยสี่มาแล้ว บริโภคปัจจัยนั้นด้วยความมัวเมา หาพิจารณา ตังคณิจปัจเวก ธาตุปัจเวก หรืออตีตปัจเวก ไม่ตามที่อธิบายมาแล้วแต่ข้างต้น ภิกษุบวชมาในพระพุทธศาสนานี้ เพื่อรักษาไว้ซึ่งพรหมจรรย์ มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า หากเห็นแก่ลาภยศสรรเสริญ ลืมตัว ไม่พิจารณาปัจจัยสี่ดังอธิบายมาแล้ว ทรงเทศนาเฉพาะก้อนข้าว อย่างเดียวว่า ภิกษุเช่นนั้น บริโภคก้อนเหล็กร้อนแดงยังดีกว่า เพราะก้อนเหล็กแดงเมื่อบริโภคเข้าไปแล้ว จะต้องไหม้ลำไส้ทะลุลงไปถึงทวารหนัก แล้วก็ตาย ตายแล้วไม่ได้รับบาปกรรม ตกนรกทนทุกข์ทรมานนาน ส่วนก้อนข้าวที่ชาวเมืองเขาทำบุญหวังผลอานิสงส์นี้ เป็นบาปมาก เพราะเจตนาของเขาไม่บริสุทธิ์ แต่พระผู้รับเป็นผู้ทุศีล ไม่พิจารณาปัจเวกให้สมแก่สมณสารูป จึงเป็นบาปมาก สามีบริโภค คือภิกษุก่อนจะรับปัจจัยสี่ มีจีวรเป็นต้น ถ้าพิจารณาให้เป็นของจำเป็น ที่เราจะต้องนุ่งห่ม เพื่อป้องกันความเย็นร้อน และริ้นเหลือบยุงทั้งหลาย เพื่อป้องกันกำบังความละอาย เมื่อบริโภคอยู่ ให้พิจารณาเป็นแต่สักแต่ว่าธาตุทั้งสี่ ไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลเราเขา เป็นของว่างเปล่า เมื่อเข้ามาถึงอัตภาพของเราแล้ว ก็เป็นของปฏิกูลเปื่อยเน่า เมื่อบริโภคแล้ว ก็พิจารณาเหมือนก่อนได้รับนั้น จะไม่ให้เกิดความมัวเมาหลงระเริง ดังตัวอย่างพระบางรูป เมื่อได้ปัจจัยสี่มา เช่นอาหารเป็นต้น บริโภคโดยระเริงคุยกันอย่างสนุกสนาน หยอกล้อหัวเราะคิกคิกคักคัก ผิดวิสัยสมณสารูปที่ดีงาม ไม่สำรวมกายวาจาและใจ ทำตัวอย่างให้กุลบุตร ผู้ได้เห็นแล้วถือเป็นแบบอย่างได้ ชื่อว่าทำลายพระพุทธศาสนาโดยไม่รู้ตัว ปัจจัยทั้งสี่นี้ เครื่องนุ่งห่ม และอาหารสำคัญที่สุด จะเว้นเสียไม่ได้ อาหารก็ยังพออดได้ สิบวัน ยี่สิบวัน สามสิบวันก็ยังไม่ตาย ส่วนจีวรนี่ ไม่นุ่งห่มไม่ตายจริงแล แต่ไม่นุ่งห่มแล้ว ใครเล่าจะกล้าออกมาเดินโทงเทงโทงเทงให้เขาดูได้ เหตุนั้นจีวร จึงเป็นของจำเป็นอย่างยิ่ง ส่วนอาหารมีการหิวโหย เมื่อรับประทานแล้วมีอาการระงับไป และก็หิวโหยอีก ไม่รู้แล้วรู้ลองสักที วันวันหนึ่งตั้งหลายครั้งหลายหน ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ย่อมละเว้นข้อเหล่านั้นเสีย บริโภคเพื่อยังชีวิตให้อยู่ได้ จะได้ประพฤติพรหมจรรย์ให้มั่นคงถาวรต่อไป ถ้าไม่บริโภคก็หิวโหยทุกขเวทนามาก จะประพฤติพรหมจรรย์ลำบาก เพราะพระพุทธศาสนานี้จะตั้งอยู่มั่นคงถาวรได้ ก็เพราะอาศัยพระสงฆ์